สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวนัทอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้บ่าวนัทสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับมื้อนี้บ่าวนัทก็ได้มีโอกาสมาเป็นตากล้องนะครับ
ครับ
มาถือกล้องให้กับไอ้บ่าวเอแล้วก็
ครับผม
มื้อนี้ ไอ้บ่าวหล้าเพิ่นก็ได้มีโอกาสนะครับข้ามมาเยี่ยมมายาม
มาจากสปป.ลาวเนาะ
ครับผม จะพาเพิ่นไปเที่ยวภูทับเบิกครับผมเดี๋ยวจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับติดตามรับชมตามการเดินทางของบ่าวนัทได้เลยครับผมไปกันเลยครับ
ไปพี่น้องครับ
ครับ และตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้มาถึงจุดพักนะครับผมยังบ่ถึง ยอดภูทับเบิกนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะถึงประมาณนี้ครับผม วิวก็จะค่อนข้างที่จะ สวยงามครับผมนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ นะครับแป๊บนึง ประมาณ 4:33 น.ครับผมตอนนี้นะครับมีพี่น้องเดี๋ยวบ่าวนัทสิพาย่างลงไปเบิ่งข้างล่าง นี่ครับ สวยงามอยู่ครับ นี่ก็เป็น ครั้งแรกเนาะที่บ่าวนัทจะได้มาภูทับเบิกครับบ่าวนัทก็เคยเห็นแต่ในทีวีก็บ่เคยมีโอกาสได้มาจักเทื่ออันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก ในการที่มาท่องเที่ยวภูทับเบิกนะครับผม นะครับพอดีบ่าวนัทก็ได้มีโอกาสมากับทีมงานอ้ายชายเพิ่น ทีมงานอ้ายเอ บ่าวเอสังคมแล้วก็ทีมงาน บ่าวหล้านะครับผมแล้วก็ หมู่คณะนำกันครับผมได้มีโอกาสมานำเพิ่นนะครับเป็นครั้งแรกนะครับจึงได้ขอขอบบุญขอบคุณ คณะทีมอ้ายเพิ่นครับผมครับที่เฮ็ดให้บ่าวนัทได้มีโอกาสมาครั้งนี้เนาะบ่าวนัทก็บ่ นะครับบ่มีโอกาสได้มาก็เพราะว่าบ่าวนัทบ่ มีงบมานะครับบ่เคยได้มาจักเทื่อเป็นครั้งแรกนะครับผม บ่าวนัทได้มาครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว สถานีต่อไปก็จะเป็นยอดภูครับผมยอดภูทับเบิกฝากติดตามสถานีต่อไปครับผมว่าจะเป็นจั่งใดครับ ครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวนัทก็ได้มาถึงจุดพักรถนะครับหรือว่าจะเป็น จุดแหล่งซื้อของนะครับผมก็ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องครับ บ่าวนัทก็เลยพามาชมวิวกันครับผมตอนนี้เขา ยังบ่ไปถึงจุด สูงสุดนะครับผมเดี๋ยวจังใด พักรถเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางไปจุดสูงสุดต่ออยู่ครับ ตอนนี้ บ่าวนัทก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมว่า จะงามขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของบ่าวนัทนะครับที่บ่าวนัทได้มาสุเทือบ่าวนัทก็เคยเห็นในแต่ทีวีเนาะบ่เคยมาจากที นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกบ่าวนัทก็ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นครับผมได้มีโอกาสมากับทีมงาน บ่าวเอสังคมกับทีมงานไอ้บ่าวหลาเพิ่นจังใดก็ขอบคุณเพิ่นครับผมที่เฮ็ดให้ผมได้มีโอกาสได้มาครั้งแรกนะครับครับผมครับ
สังเกตเห็น
จังใดก็ บ่าวนัทก็จะพาชมบรรยากาศ
หนทางมาเป็นแนวใดหนทางมา
ก็ค่อนข้างโอ้โห
ตื่นตาตื่นใจดีเนาะ
ต้องใช้คำว่าสูงชัน คนที่ย่านความสูงนะครับบ่ถูกใจสิ่งนี้เลยครับผม
อ่า โอเค อ่า
บ่าวนัทผู้หนึ่งครับที่เป็นคนที่ย่านความสูงครับก็ค่อนข้างที่จะสั่นเหมือนกันครับผมครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวไปถามความรู้สึกของผู้ที่เพิ่นพามาเบิ่งอ่า
ครับ ได้ครับผม อันนี้ก็ นะครับ
ดาว
ก็จะเป็น
ทีมงาน
ทีมงานหมู่คณะครับผม <laughs> ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่บ่าวนัทครับผม
ครับ บ่าวนัทก็อยากจะมาถามความรู้สึกของ
ครับ
อ้ายกับเอื้อยเพิ่นนะครับผมว่ารู้สึกจั่งใดที่ได้มาครั้งนี้ได้ขึ้นมาขับรถขึ้นมา
ครับผม ครับก็ดีใจครับพี่น้องครับที่บ่าวเอได้นำพาน้องบ่าวนัททีมงานใหม่ขึ้นมาภูทับเบิกเนาะเพื่อมาชมวิวบรรยากาศงามๆของภูทับเบิกและอากาศตอนนี้ก็21 องศาครับพี่น้องครับเย็นเลยเนาะ
เย็นครับ <laughs>
<laughs> เปิดประตูรถออกมาเย็นเลยครับพี่น้องครับแต่ได้ข่าวว่ามื้ออื่นเช้านี่9องศาว่าซั่น
โอ้โห
7องศาบ่7องศาว่าซั่นครับ9บ่ครับ9องศา
คนโสดก็ทนไป
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบขนาดมือกล้องนี่มือสั่นแล้วครับตากล้องมือสั่นแล้ว
ครับ ครับ
แม่น
อันนี้ก็ขอบคุณลุงหล้า หนีเที่ยวครับที่เป็นตากล้องจำเป็นให้ตอนนี้เนาะ
ครับผมครับ
ครับจังใดก็พี่น้องรอติดตามรับชมกันว่าบ่าวเอสังคมและก็ลุงหล้า หนีเที่ยวและก็น้องครูน้อยกับเอื้อดาวสิพาน้องทีมงานใหม่บ่าวนัท สังคมไปหมู่ใดแน่เอาไว้ติดตามรับชมน้ำกันครับพี่น้องครับ
ทีมงานเฮาสิอยู่นำกันยาวๆเนาะ
ครับผมครับครับผม
ในทริปนี้เนาะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เนาะหลังจากนี้บ่าวนัทก็จะขอพ่อแม่เก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมไปกันเลย
ครับผม ครับ
เป็นยังไงสาวน้อยงามบ่เอ้ย
งาม
วิว
น้องบ่น้องบ่งามบ่เดี๋ยว <laughs> ถามน้องบ่ว่างามโอ้ยน้องก็งามเลยเว้ย
<laughs> น้องก็ผู้งามคือกันครับ เอ้ยเป็นยังไงครับหนาวบ่
หนาวเป็นคนขี้หนาว
อืม
โอ้โห
แต่ไม่ขี้เหงานะจ๊ะเออมีคู่แล้วเออนะ
เอ้ ย ครับผมครับนี่ครับบรรยากาศ
อ่า
ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวนัทคือกันครับ ครับผม งามครับผมค่อนข้างที่จะเย็นเยือกครับผม <laughs> ครับ นะครับ
ตะเวนกำลังจะตกดินแล้วเนาะ
แม่นครับตะเวนกำลังเหมือนฝนจะตกเลยครับผม
อ่า
ภาวนาอย่าให้ฝนตกก็แล้วกันนะครับ <laughs> ครับ
เราให้นัดมันแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าบ่าวนัทถึงจุดสูงสุดแล้วบ่าวนัทจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งชมบรรยากาศข้างบนนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับผมไปกันเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็บ่าวนัทนะครับได้เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของ ภูทับเบิกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่พักของบ่าวนัทเองนะครับ ตอนนี้บ่าวนัทก็ได้ขนของลงห้องพักไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้บ่าวนัทก็เลยจะถือโอกาสตอนนี้พา พ่อแม่พี่น้องนะครับ เยี่ยมชมจุดสูงสุดของภูทับเบิกนะครับผมไปกันเลยครับผม นี่ครับ ตอนนี้อยู่สูงมาก อันนี้ก็จะเป็น ไอ้บ่าวเอนะครับผม เดี๋ยวบ่าวนัทจะพาไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของ ครูน้อยนะครับ แล้วก็ ไอ้บ่าวเอเพิ่นนะครับผมตอนนี้ครับ เป็นจั่งใด
สบายด
ครูน้อย
ี
<laughs> ความรู้สึกเป็นจั่งใดตอนนี้
ตื่นเต้นแฮงแล้วก็หนาวแฮงเดี๋ยวนี้นะ
หนาวมากนะครับจากองศาเนาะตอนเนี้ย
แม่น
เย็นมากๆเลยตอนเนี้ย ซึ่งบ่าวนัทก็ได้มาเป็นครั้งแรก ได้สัมผัสกับอากาศเย็นครับผม กะ โอ้โห ตอนนี้สูงมากเลยตอนเนี้ย ครับบ่าวนัทก็เพิ่งได้มาเห็นครั้งแรกครับผม กับตอนแรกนี่ก็ บ่รู้ว่าจะสิจักองศาก็บ่รู้ รู้สึกว่าเย็นมากตอนนี้ <laughs> ครับ เดี๋ยวบ่าวนัทจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์ไอ้บ่าวเอเพิ่นต่อเนาะครับเนาะขอบคุณมากครับ เป็นจั่งใดครับอ้าย
สวัสดีครับ
<laughs>
โอ้หนาวครับหนาวหนาวหนาวครับครับ อากาศตอนนี้เนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
เป็นจังไดได้มาน้ำไอ้ทริปนี้โอเคบ่
โอ้โฮครั้งแรกรู้สึกประทับใจมากเลยครับผม
ครับผม
ได้มาครั้งแรกในชีวิตเนาะบ่คิดบ่ฝันนะบ่าวนัทบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมีโอกาสได้มาครั้งแรกจั่งใดผมก็ขอขอบคุณอ้ายเด้อกับเอื้อยเพิ่น
ครับ ครับครับ ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฮักแพงกันครับ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานเนาะ
ครับ
ทีมงานน้องใหม่จังใดบ่าวเอสังคมก็ขอฝาก FC ในเด้อครับถ้าติดตามมาจากช่องบ่าวเอสังคมก็หวังว่าพี่น้องสิให้ความเมตตากับน้องบ่าวนัดน้องมือกล้องหรือว่าน้องทีมงานคนใหม่ของบ่าวเอสังคมเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับแล้วบาดนี้ก็บ่าวเอสังคมสิพาน้องบ่าวนัดนี่ไปหากินข้าวซะในบาดนี่
ครับผมครับ
ครับหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิให้พี่น้องนี่ให้บ่าวนัดถ่ายภาพวิวงามๆหม่องที่เฮาพักนี่บ่าวนัดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ให้พี่น้องฟังซาวเพลงม่วนๆจากอาจารย์ธรรมรงค์ยางพึกครับพี่น้องครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ไป
ไป
จะบอกเป็นยังนะวะเอาไหมเอาไหม
เราเอกสังคมกับทางนาครับ
คือกันไหนเห็นว่าสถานที่บ่อนเดียวกันกับป่า
นี่นั่นอันนี้ก็ไอดีน้องใส่
หันมายิ้มได้อ้าย
ครับพี่น้องครับอากาศเย็นๆในมันร้อนๆอุ่นๆ กะคลายหนาวไปได้หน่อยนึงเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็ ช่องบ่าวนัทสังคมน้องใหม่ของทีมงานบ่าวเอสังคมเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเพิ่นนำในเด้อพี่น้องครับ
ครับผมครับ
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ
ครับผมครับไปกันเลยครับผม คุณน้อยหันมายิ้มแน่คุณน้อย คุณน้อยหันมายิ้มแน่เร็ว ทางนี้ทางนี้ โอเคครับ จังใดเนาะ
นี่เดี๋ยวนี้เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
บ่าวนัทเป็นคนเลี้ยง
ครับผมครับก็เลยมีโอกาสได้เลี้ยงน้องเนาะ
<laughs> ขอบใจเด้อ
แต่อย่าง เดี๋ยวบัดนี้ให้น้องน้อยลองชิมเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดรสชาติเป็นจั่งใด ครับผม
เดี๋ยวจิลองซิมเด้อ
<laughs> เป็นได
กรอบ
หอมเนาะ ครูน้อยน่ะเป็นคนที่กินอิหยังก็บ่อ้วนนะครับ <laughs> เป็นตาอิจฉาอย่างหนึ่งแกเพิ่นกินเก่งกินหยังใดก็บ่อ้วน <laughs> ต่างจากบ่าวนัทเด้บ่าวนัทย่างกายซื่อดมซื่อก็อ้วนแล้วบ่าวนัท <laughs>
แม่นกินเก่ง บ่อ้วนหรอกมันน่ะ
กินไปได้แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่
แซ่บ กินเก่งกินได้หมดทุกอย่าง <laughs>
บ้าน อื อยู่บ้านครูอั่นเพิ่นนั่นเฮ็ดขายอยู่บ่ครับหรือจั่งใดครับ
เฮ็ดไร่
บ่เฮ็ดอั่นขนมอันนี้นะครับเพิ่นเฮ็ดขายบ่
อ๋อ อยู่เมืองรองเราบ่มี
อืม
มีแต่ อยู่หลวงน้ำทามี
อ๋อ แพงบ่อันหนึ่งอยู่พู้นราคาจักบาทหนิบ่าวนัทบ่เคยไปบ่าวนัทก็อยากรู้ราคา
มื้อหน้าไปเด้อ
ไปแท้สิไปเยี่ยมครูน้อยอยู่
โดย
<laughs> บ่เคยไปจักเทื่อก็สิไปกับนี่ล่ะเดินทางไปร่วมกับบ่าวเอนี่ล่ะ
อันนี้กี่บาท
อยู่บ้านครูน้อยเท่าใดครับ
บาท
อยู่บ้านครูน้อยจักบาท เอาเหมือนกันเลยครับพี่ ก๊อบปี้กันมาเลย กินไปแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ทางเราแม่น อันหนึ่ง15,000
15,000เป็น
30 บาท
อ๋อ30 บาท อืม บ่าวนัทก็บ่ค่อยรู้ไอ้ราคาเงินเท่าใด <laughs> บ่าวนัทก็บ่เคยข้ามไปเนาะ
อีกาหมอขนาด
<laughs>
เอาเด้อทุกคน
ครับ
คนบางคนก็สิซักแหง
ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็ บ่าวนัทก็ได้กินเนื้อย่างเสร็จแล้วเนาะอันนี้บ่าวนัทก็ได้เข้ามานอนนี่เข้ามานอนมื้อนี้บ่าวนัทได้นอนกับเต็นท์ของอ้ายบ่าวหลาเพิ่นครับผมบ่าวนัทบ่ได้เอาเต็นท์มา ผ้าห่มก็บ่ได้เอามาลืมครับพ่อแม่พี่น้อง
นอนนำกันมื้อนี้เรามาร่วมชะตากรรมนำกันเบิ่งว่าเราสินอนจนสอดแจ้งบ่
ครับผม โอ้ตอนนี้หนาวเนาะอ้ายเนาะจักองศาฮึ
15 องศา
โอ้โฮ 15 องศา
14 15 องศา แต่ว่าเบิ่งอุตุ อยู่แอปโทรศัพท์หั้นประมาณ9 องศาเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
โอ้โฮ
ก็ลองเบิ่งว่า อยู่ทางฝั่งไทยสิหนาวส่ำใด
บ่าวนัทเคยเจอมาที่สุดในชีวิตคือ13 องศาก็ว่าโหดละ
แม่นบ่ โอ้โฮอยู่ไสอยู่ไส
จังหวัดเลยครับ
โอ้
<laughs> อันนี้9องศา
แม่นบ่
มาลองติดตามเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดว่าบ่น่าจะร่างกายบ่น่าจะสู้ไหวบ่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะ
แต่ว่าอยู่ในเข้าพอเข้ามาในนี่อุ่นเดะ
อุ่นอ้ายอุ่น
อุ่นซ้ำ เผลอๆสิร้อนซ้ำบ่จักในมื้อแลงนี่ <laughs> ตื่นเช้ามานี่แต่ว่าเริ่มอุณหภูมิเริ่มร้อนเริ่มร้อนแล้วนี่
เอ่อ เทิง ที่แรกบ่าวนัทเห็นลมเห็นหยังมันโกกไปโกกมาคิดว่าน่าเต็นท์จะบ่อยู่แต่พอเข้ามาแล้วเออมันเอาอยู่
ปักสมอปักสมอ
ครับผมครับ
ปักสมอไว้อยู่
ครับผม
เพราะว่า ประสบการณ์ลุงหล้าเคยเข้าป่าเข้าภูนี่ เคยเจอพายุ เจอฝนที่ว่าเอาเต็นท์ไปแล้วเต็นท์หัก
โอ
เต็นท์หักก็มี
้ ทรหดเนาะ <chuckles>
แม่นจนได้เปลี่ยนเต็นท์ที่ว่ามีคุณภาพ เพื่อที่จะ ไปบ่อนใดก็ให้มัน รอด <laughs> บ่ให้หนาวตาย
<laughs> ครับ
ถือว่าเข้ามานี่ฮ้อนนี่ รู้สึกฮ้อนบ่
รู้สึกร้อนเลย
แม่นบ่รู้สึกอุ่นๆ
ที่แรกบ่าวนัทจังอั่นคิดว่าเอ้อมันสิอั่น เราสิอั่นเข้าไปนี่มันสิ
แต่อยู่นอกหนาวเนาะ
บ่หนาวบ่
อยู่นอกหนาว
พอเข้ามาแล้วเออมันอุ่นคือบ่าว
อยู่นอกหนาว เข้ามาอุ่นนี่เผลอๆสิได้แก้
คืออ้ายบ่าวเพิ่นว่าอีหลี
สงสัยสิได้แก้ฮอดเสื้อพุ่นเลย อุ่นเลยได้ฮ้อนฮ้อนซ้ำสิฮ้อนนอนไปนอนไปฮ้อนเลยแหละเต็นท์นี่นะ
<laughs> ครับผม ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวนัทก็จะมาขอ ส่ง FC สู่ผู้ทุกคนนะครับ เข้านอนนะครับจั่งใดก็บ่าวนัทก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อบ่าวนัทก็หัวแต่มาเฮ็ดคลิปครั้งแรกเนาะ
แม่นให้กำลังใจเพิ่นเนาะ
ก็ครับผมจั่งใดก็ บางช่วงบางตอนที่บ่าวนัทที่เว้าบ่คล่องหรือว่าติดขัดตรงใดก็บ่าวนัทก็ขอโทษขออภัยเนาะครับบ่าวนัทก็เป็นมือใหม่นะครับจั่งใดก็ สุดท้ายนี้ก็บ่าวนัทก็อยากขอให้ FC สู่ผู้ทุกคนนะครับมี
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจครับผม
ให้กำลังใจเพื่อที่จะให้บ่าวนัทเพิ่นได้เฮ็ด
ครับ
คลิปออกมาเพื่อที่จะให้ FC ได้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ว่าเพิ่นเพราะว่าสายของเพิ่นนี่ก็ น่าสนใจอยู่เด้ชีวิตของเพิ่น
<laughs> ครับผม ก็มื้อนี้ก็บ่าวนัทก็อยากจะขอกล่าวคำว่า ขอให้ FC ซุผู้ซุคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ มีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ขอให้ FC ซุผู้ซุคนนะครับหลับฝันดีนะครับบัดนี้บ่าวนัทกับ อ้ายบ่าว
ลุงล่า
หล้า ลุงหล้านะครับก็สิได้ขอตัว เข้านอนก่อนบัดนี้ครับจั่งใดก็ถ้ามื้ออื่นถ้าบ่าวนัทตื่นมาแต่เช้าบ่าวนัทก็สิมาถ่ายบรรยากาศเนาะ
แม่น
บรรยากาศหมอก เขาเอิ้นทะเลหมอกเนาะอ้ายบ่าวเนาะ
แม่นแม่น
ครับแล้วจั่งใดก็บ่าวนัทสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับผมสวัสดีครับ